แม่ของออสวันส่วนใหญ่ทำงานตั้งแต่เที่ยงคืนยันเที่ยงวัน พ่อจึงต้องทำอาหารเย็น โดยปกติแล้วพวกเขาจะกินอาหารแช่แข็ง เช่น ลาซานญ่าหรือพายหม้อไก่ หรือเนื้อเย็นและสลัดมันฝรั่งจากร้านสแน็คสเปซที่ยังคงดีพอที่จะกินแต่ไม่ดีพอที่จะขาย เมื่อพ่อทำอาหารมักจะเป็นสิ่งที่ต้องการเพียงแค่น้ำเดือด ขณะที่พ่อเตรียมอาหารเย็น หน้าที่ของออสวันคือให้อาหารจิงแมวดำนิสัยเสียมากๆตัวหนึ่ง ออสวันมักคิดว่าเขาใช้ทักษะการทำอาหารในปริมาณที่เท่ากันในการเปิดกระป๋องอาหารแมวที่มีกลิ่นเหม็นของจิงเหมือนกับที่พ่อของเขาใช้ในการเตรียมอาหารเย็น คืนนี้ออสวันกับพ่อนั่งกินแม็กและชีสกล่องสีฟ้าและข้าวโพดกระป๋องที่พ่อของเขาต้มในไมโครเวฟมันเป็นอาหารที่มีสีเหลืองมาก รู้น่าพ่อกำลังคิดพ่อพูดฉีกซอสมะเขือเทศลงบนมักกะโรนีและชีสทำไมเขาทำอย่างนั้นออสวันสงสัยพ่อรู้ว่าลูกอายุมากพอที่จะอยู่บ้านคนเดียวแต่พ่อไม่ชอบความคิดที่ลูกอยู่คนเดียวทั้งวันในขณะที่แม่กับพ่อทำงานพ่อคิดว่าลูกสามารถนั่งรอเข้าเมืองกับพ่อในตอนเช้าและพ่อไปส่งลูกที่ห้องสมุดได้นะลูกสามารถอ่านหรือท่องเน็ตได้ ออสวันปล่อยให้เรื่องนี้ลื่นไหลไม่ได้พ่อของเขาจะล้าสมัยได้อย่างไรไม่มีใครพูดว่าท่องเน็ตอีกต่อไปแล้วพ่อ พวกเขาทำตอนนี้ได้เพราะพ่อเพิ่งพูดไป พ่อแยกมักกะโรนีขึ้นมายังไงซะพ่อคิดว่าลูกจะออกไปเที่ยวที่ห้องสมุดในตอนเช้าได้เมื่อลูกหิวลูกสามารถตรงไปที่เจฟพิซซ่าเพื่อหั่นเป็นชิ้นและโซดาและพ่อจะไปรับลูกที่นั่นเมื่อเลิกกะตอนบ่าย 3 โมง ออสวันครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเจฟพิซซ่าค่อนข้างแปลกมันไม่ได้สกปรกอย่างแน่นอนแต่มันทรุดโทรมแผ่นเสียงไวนิลบนที่นั่งของบูธได้รับการซ่อมแซมด้วยเทปพันสายไฟและตัวอักษรพลาสติกก็ตกลงมาจากกระดานเมนูด้านบนเคาน์เตอร์ดังนั้นท็อปปิ้งตามรายการจึงรวมถึงเปปเปอรอนและอาหารฟาสต์ฟู้ดเห็นได้ชัดว่าเจฟพิซซ่าเคยเป็นสิ่งที่ใหญ่กว่าและดีกว่าตอนนี้มีพื้นที่จำนวนมากที่ไม่ได้ใช้และมีปลั๊กไฟจำนวนมากที่ไม่ได้ใช้ตามฐานของผนัง นอกจากนี้บนกำแพงไกลยังมีเวทีเล็กๆแม้ว่าจะไม่มีการแสดงที่นั่นไม่มากเท่ากับคืนที่มีคาราโอเกะมันเป็นสถานที่แปลกๆที่น่าเศร้าและไม่ใช่สิ่งที่มันเคยเป็นเหมือนกับส่วนอื่นๆของเมือง อย่างที่กล่าวไปแล้วพิซซ่านั้นดีและที่สำคัญกว่านั้นมันเป็นพิซซ่าแห่งเดียวในเมืองถ้าคุณไม่นับชนิดจากแผนกอาหารแช่แข็งที่ Snack Space ร้านอาหารดีๆไม่กี่ร้านในเมืองรวมทั้งจิโน่พิซซ่าและมาโคพิซซ่าซึ่งต่างจากเจฟตรงที่มีชื่อผู้ผลิตพิซซ่าจริงๆที่ได้ปิดตัวลงไปนานหลังจากที่โรงสีมี พ่อจะจ่ายเงินค่าพิซซ่าให้ผมเหรอ ออสวันถาม ตั้งแต่พ่อตกงาน เงินค่าขนมของออสวันก็ลดน้อยลงจนแทบไม่เหลืออะไรเลย พ่อยิ้มด้วยรอยยิ้มเศร้าๆ แบบเดียวกับออสวัน ลูก เราแย่แล้ว แต่เราไม่ได้แย่ขนาดนั้น พ่อหาให้ได้3เหรียญ50 เซนต์สำหรับพิซซ่าและโซดาได้ โอเค ออสวันกล่าว เป็นการยากที่จะปฏิเสธชีสอุ่นๆ เนอะนะ เนื่องจากไม่ใช่คืนโรงเรียนและคงไม่มีอีกเป็นเวลานาน ออสวันจึงลุกขึ้นหลังจากที่พ่อเข้านอน และดูหนังสัตว์ประหลาดญี่ปุ่นเรื่องหนึ่ง โดยมีจิงขดตัวอยู่บนตักของเขา ออสวันเคยดูหนังสยองขวัญเกรดบีของญี่ปุ่นมาแล้วหลายเรื่อง แต่เรื่องนี้เซนเดริกกับเมชาเซนเดริกเป็นสิ่งใหม่สำหรับเขา เช่นเคยเซนเดริกดูเหมือนมังกรยักษ์ แต่เมชาเซนเดริกทำให้เขานึกถึงสัตว์จักรกลที่เขาวาดเมื่อเขาถอดขนของมันออก เขาหัวเราะเยาะ special effect ของภาพยนตร์ที่เซนเดริกทำลายรถไฟนั้นมันเป็นของเล่นอย่างชัดเจน และการที่การเคลื่อนไหวของริมฝีปากของนักแสดงไม่ตรงกับเสียงพากย์ในภาษาอังกฤษ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นแค่ผู้ชายในชุดสูทยาง แต่เขาก็ยังมีบุคลิกที่ดีมากๆอีกด้วย บนเตียงเขาพยายามนับคำอวยพร เขาไม่มีเบน แต่เขามีหนังสัตว์ประหลาด ห้องสมุดและพิซซ่าเป็นชิ้นๆของมื้อเที่ยง ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย แต่ก็ยังไม่เพียงพอที่จะผ่านไปตลอดฤดูร้อน ได้โปรด เขาต้องการหลับตาแน่น ขอให้สิ่งที่น่าสนใจเกิดขึ้นทีเถิด